สวัสดีครับพวกเราจาก Life in Love รักผ่าน
สวัสดีครับ พวกเราจาก Life in Love รักผ่านไลฟ์
Life The Series
The Series ครับ
เย่
อ่า แนะนำตัวกันนิดนึงครับ
ครับ ผมฮาร์ทชินนายเดชาวลีกุลนะครับ รับบทเป็นกล้าครับ
ผมนนท์รัชชานนท์กันเพียงนะครับ รับบทเป็นเค้กครับ
อืมและ character เป็นยังไงกันบ้างครับ
ครับผมกล้าก็จะเป็นผู้ชายที่ค่อนข้างจะ cool ๆอบอุ่น แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะมีวิสัยทัศน์ที่แน่วแน่ครับ เป็นคนที่
ตรงกับตัวเองไหม
บางส่วนครับ
ตรงอ่า
ส่วนที่ดี
ส่วนที่ดี
โอเคเป็น
เฮ้ยแต่เขา
อ่ะแสดงว่าต้องมีความ
คนที่ดี
ไม่คือ
ร้ายในบทหรือยังไง
จริงตัวละครเนี่ยค่อนข้างจะเป็นสุภาพบุรุษมากๆเลยครับ ซึ่งบางทีแบบก็คิดอยู่ว่า เอ๊ะหรือว่าเขาสุภาพบุรุษกว่าเรานะ
แต่สุภาพบุรุษกับแค่บางคน
กับแค่บางคน
อ่า
อ่า
ใช่จริงๆคือเขาเป็นคนหยิ่งในมุมของคนอื่น ก็เลยว่าตรงตรงบ้างบางส่วนครับ
ดีกับเค้กเท่านั้นอะไรอย่างนี้
ใช
ใช่
อ่าโอ่เค อ่ะ
ครับก็ตัวเค้กก็จะเป็นคนที่แบบเหนื่อยๆแบบว่าใช้ชีวิตแบบว่า slow life อะไรเงี้ยชอบแบบว่าทำอาหารชอบอะไรเป็นคนเรียบร้อยแล้วก็เป็นคนที่เขาเรียกว่ารักเพื่อนฝูงชอบออกไปข้างนอกเจอผู้คนแต่ว่าตัวเองก็จะมีโลกส่วนตัวของตัวเองอยู่ระดับหนึ่งอะไรเงี้ยครับก็เป็นคนแบบมึนๆอื่นๆแต่จริงๆแล้วเขารู้ทุกอย่างเวลาที่ใครมาว่าเขาหรืออะไรเขาทำเป็นเหมือนแบบไม่เห็นไม่รู้เรื่องเป็นคนที่ใช้ชีวิตเรียบง่ายอะไรเงี้ยครับ
อืมแล้วตอนนี้จะมี
แล้วตรงตรงกับตัวเองไหม
อ่า
ตรงกับตัวเองไหมผมว่า มีความแบบนิดนึง นิดเดียวจริงๆ <laughs> เพราะว่านิสัยส่วนตัวเขาค่อนข้างต่างจากผมเลยผมเป็นคนแบบว่าห้าวๆแมนๆแบบว่าลุยๆ
ในส่วนที่
อ่า
แต่เค้กจะเป็นคนแบบนุ่มนิ่มฟูๆอะไรเงี้ยครับทำอะไรก็จะแบบ ดูเรียบร้อยดูน่ารักไปหมดทุกอิริยาบถอะไรเงี้ย
อ่า
ก็แต่ว่านิสัยของเรื่องความชอบก็คล้ายกันชอบดนตรีชอบเล่นเกมแต่อาหารไม่ตรงครับเพราะผมทำอาหารไม่เป็นเลย
อืมแสดงว่าเค้กในเรื่องเป็นคนชอบทำอาหาร
<laughs> ใช่เค้กทำขนมเป็นทำอาหารเป็น
ใช่
อ่า
ทำหลายอย่างครับ
จะทำขนมมาส่งมาบ่อยๆในช่วงกักตัวครับ
ใช่ส่งให้
คือในเรื่องมันเป็นช่วงโควิด
ส่งให้กล้า
อ่าฮะ และนี่คือการเจอกันครั้งที่เรื่องที่สองแล้วไหมหรือว่าเรื่อง
ๆเออ
เรื่องที่
หลายเรื่อง
ใช่ครับ
สองใช่ครับ
ทำให้ทำงานง่ายขึ้นไหมหรือว่ายังไงจากเรื่องที่สองนี้
โอ้ ง่ายขึ้นไหม ต้องบอกว่าสนุกขึ้นดีกว่าเพราะว่าเรารู้เรื่องรู้เขาเรารู้แนวทางของแต่ละคนแล้วว่าแต่ละคนแบบ
ใช
ทำงานยังไงช่อบแบบไหนเนี่ยเราก็จะแบบเอ้ยงั้นลองอย่างนี้อย่างนี้สิหาอะไรมาใหม่ๆมาเพิ่มอย่างเงี้ยจากที่เราไม่รู้ว่าจะลองทำแบบนี้ดีไหมเราก็รู้แล้วอ่ะแบบเนี้ยผมว่าเขาชอบอะไรเงี้ยลองแบบนี้ไหมลองเพิ่มอย่างนี้ดูมันสนุกมากขึ้นเนี่ยเราอยากไปแบบหาเส้นทางใหม่ๆหาอะไรใหม่ๆ passion ใหม่ๆให้กับตัวเองเราทำงานสองคนแล้วมันสนุก
กับพอเรื่องนี้มันเป็นแบบเป็นบทแสดงนำด้วยก็เลย
อืม
ใช่
ทำให้ว่ารู้สึกว่ามันได้
อืม
แบบคุ้มที่จะทำการบ้านแบบหนักขึ้นมากๆเนี่ยครับ
หนัก ก็คือได้เต็มที่กับบทบาทแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรเมื่อก่อนเราจะไม่ได้เป็นตัวหลักมันจะเต็มที่ระดับหนึ่งแต่พอเป็นตัวหลักแล้วเนี่ยมันต้องเต็มที่มากขึ้นมากขึ้นอีกเพื่อที่จะแบบเราจะได้เอาอยู่ในทั้งเรื่องคนดูจะได้แบบว่ารู้สึกว่าเรื่องนี้สนุกจริงๆเพราะว่ามันดำเนินผ่านตัวเรา
ครับ
บางทีแบบถ้าเราหลุดไปบางช่วงเราแบบเราทำได้ไม่เต็มที่มันก็ไม่ค่อยสนุกเราก็อยากให้ทุกคนสนุกแบบที่เราแบบสนุกเหมือนกัน
ครับ
แล้วมีแฮชแท็กจากเรื่องนี้ที่กล้ากินเค้กไหมอันนี้เป็นยังไงบ้างมีที่มาที่ไปยังไงเล่าได้ไหม
ที่มาที่ไปต้องบอกว่ามันมาจากหนังสือนิยายถูกไหมครับ
อ๋อ ใช่ก็คือหนังสือตั้งแต่ซีนตั้งแต่เริ่มเรื่องอะครับมันเกิดจากการที่
แรกๆเลย
ที่เนี่ยบังเอิญมาเจอกันในไลฟ์ของปุ่นที่เป็นเพื่อนสนิทของผม
ใช่ ใช่
แล้วก็เป็นเหมือนเพื่อนบ้านแต่เด็กของเค้กใช่ไหมครับ
ใช่
แล้ว เหมือนตั้งแต่พูดกันครั้งแรกพอแนะนำปุ่นแนะนำตัวว่าเออนี่เค้ก ไอเนี่ยก็บอกว่า
เนี่ยกล้า
เพื่อนมึงชื่อน่ากินดี ก็เลยหลังจากนั้น
ก็เลยเกิดแฮชแท็กขึ้นมาคนดูก็ได้แบบบีดกันว่าเฮ้ยทำไมพี่ก้าแบบดูคุยกับเค้กอะไรแบบก็เลยเขาเรียกว่าจิ้นกันว่าเออกล้ากินเค้กไปเพราะชื่อมันแบบดูสองแง่สองง่ามด้วย
ใช่
อ่า
อะไรเงี้ยก็ดูน่ารักด้วยอะไรเงี้ยก็น่าจะแบบเป็นที่มา
ใช่ครับ
อันนี้เริ่มถ่ายทำกันไปบ้างยังครับ
ยังครับเราถ่าย
ไพลอต
pilot กันไป แต่ว่าเราจะเริ่มถ่ายซีรีส์กัน หลังปีใหม่ครับ
ปีใหม่
อืมแล้วมี plan จะฉายประมาณไหนอะไรยังไงมีกำหนดการไหมยังครับ
สงกรานต์ไหมครับ
น่าจะหลังสงกรานต์ครับผม
หลังสงกรานต์
อืม
ก็ไม่นานเกินรอครับแป๊บเดียว
โอเคแล้วถ้าเกิดว่าจะให้สามคำสำหรับ character ในเรื่องของตัวเองเนี่ยจะคิดว่าใช้สามคำคำว่าอะไร
โอ้เป็นคำใช่ไหมครับหรือเป็นพยางค์หรือเป็นคำครับเป็น
เป็นคำ แล้วแต่
อ่ะเอาเลย
อืม
อ๋อก็มั่นคงเด็ดเดี่ยวรักเดียวใจเดียวครับ
อ๋อเป็นคำเหรอโอเคผมเป็นอะไรดี
ได้แล้วแต่
นุ่มฟู
นุ่มฟู
นุ่มฟูแล้วอะไรอีก เอ่อ <laughs> ปั้นคลิปเดี๋ยว
เออเอ้ยแต่ว่าขีดมี
<laughs> คิดอะไรไม่ออก
มันคลิปคืออะไร
ประเด็น
ปั้นคลิปอาจจะ
เป็นอะไร
ต้องอ่านหนังสือ
ต้องอ่านหนังสือ
อ่าโอเคยังไม่บอก
ต้องติดตาม
ต้องติดตาม
ยังไม่บอกยังไม่บอก
ใช่
ปั้นคลิปแล้วก็ อืม อะไรดี อะไรดีขี้อ้อนแล้วกัน
โอเค
ได้
อ่าสมมติพี่ผู้กำกับแล้วพี่บอกว่าให้บอกความคิดถึง กับอีกฝ่ายหนึ่งโดยไม่มีคำว่าคิดถึงจะพูดว่าอะไร
จะบอกว่า
อ่ามองมองออกก็ต้องมองมองมองหน้าคนที่เราบอกด้วยสิ โดยไม่มีคำว่าคิดถึงนะ
ว่างๆมาอ่านคนนั้นที่ห้องได้นะ
อ่าถ้าเป็นเราเราจะตอบว่า ตอบมาให้ความรู้สึกว่าคิดถึงเหมือนกัน
อ๋อแต่เป็นตอบเขาเมื่อกี้ใช่ไหม
ตอบเขาแบบเมื่อกี้
ก็ถ้าอยากให้ไปก็มารับสิ
เอ
เออ
โอเค อ่างั้นฝากเลือกฝากให้ติดตามเรื่องนี้แล้วก็ฝากช่องทางการติดตามของตัวเองด้วยครับ
ได้ครับ
ครับงั้นก็ฝากช่องทางของตัวเองก่อนก็คือ
ครับก็ IG ผมนะครับ nonn_rk ครับ
ครับส่วนผมก็ hearth.chindanai ครับฮาร์ททินนัยครับผม แล้วก็ติดตามอัปเดตเกี่ยวกับซีรีส์ของเราได้ที่ IG Studio on Fire ครับผม
Fire
โอเคขอบคุณครับ